วันนี้พี่สาวเจ๊หมูชวนทุกคนมาแซบกันจ้านางบอกว่าเปรี้ยวปากอยากกินของแซบๆเจ๊หมูเลยบอกให้นางทำตำซั่วหน่อไม้กุ้งสด เจ๊หมูก็ลงทุนไปซื้อของเองเลยนะคะ วันนี้โอ้โหวัตถุดิบแน่นๆเลยจ้ะมาค่ะมาค่ะมาดูนางทำที่ครัวกันแล้ว เริ่มจากนางก็จะนำหน่อไม้ที่ต้มแล้วมาหั่นครึ่งตามแนวยาวค่ะ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำเลยนะ อันนี้เล็กใหญ่ตามใจชอบ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ในจานก่อนเลยค่ะ ต่อมานางก็จะมาแกะกุ้ง แกะส่วนหัวออกก่อนค่ะ จากนั้นก็แกะเปลือกกุ้งออกให้หมดเลยนะ แล้วผ่าหลังกุ้ง เอาเส้นดำออกค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำ นางจะใส่เกลือลงไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็คลุกๆเนี่ยเพื่อลดกลิ่นคาวของกุ้ง แล้วก็เปิดน้ำล้างเลยจ้ะ ล้างให้สะอาดดีเลยค่ะทุกคน ก็ใส่น้ำแข็งลงไป ตามด้วยโซดาจ้ะ นางบอกว่าอยากให้กุ้งกรอบๆค่ะ ล้างไปเลยนะคะ พร้อมแล้วก็มาเริ่มตำกันเลยจ้ะ เริ่มจากพริกแห้งค่ะ ใส่ลงในครก ตาลทราย ผงนัว แล้วก็ตำตำตำไปเลยค่ะ ตำให้ละเอียดดีเลยนะ จากนั้นก็หั่นมะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมเนี่ยก็ตามด้วยมะกอกป่าค่ะ ใส่ลงไปทั้งลูกได้เลย มะนาวค่ะ หั่นใส่ลงไปได้เลยจ้ะ บีบน้ำตรงแกนกลางสักหน่อยเสียดายค่ะทุกคน ตามด้วยหั่นมะเขือม่วงเต่าลงไปค่ะ ระวังมือด้วยนะคะทุกคนขั้นตอนนี้ แล้วนางก็ตำตำให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ให้เข้ากันดีเลยนะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้าแบบเข้มข้นเลยค่ะ น้ำปลา เสร็จแล้วก็ตำไปเลยค่ะพี่สาวตำให้ส่วนผสมเข้ากันดี แค่นี้ก็เปรี้ยวปากไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ต่อมาก็ตามด้วยหน่อไม้ต้มที่หั่นเอาไว้ค่ะใส่ลงไป ตามด้วยขนมจีน แล้วก็นี่เลยจ้ะกุ้งสด จากนั้นก็ตำเบาๆสักเล็กน้อยค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน ไม่ต้องตำแรงมากนะคะทุกคน นางบอกว่าขาดไม่ได้เลยคือกระเทียมโทนดองค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเม็ดกระถิน เสร็จแล้วก็ใช้ทัพพีคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันอีกหนึ่งรอบ โอ้โห สีสันจัดจ้านมากค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ตักใส่ถาดใบใหญ่ ๆ ได้เลยจ้ะทุกคนมันน่ากินมากตำซั่วหน่อไม้กุ้งสดแซ่บๆเลยค่ะ กุ้งสดเด้งๆกรอบๆตัวใหญ่ๆ กระเทียมโทนดองก็กรอบอร่อยหวานๆเพิ่มรสชาติไปอีก จิ้มน้ำปลาร้าสักหน่อยเพิ่มความแซ่บมาค่ะ พี่สาวบอกว่ามาแซ่บด้วยกันนางก็กินไม่รอแล้วค่ะ เจ๊หมูขอตัวไปกินก่อนนะ เปรี้ยวปากเกิน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ